ขำไงขำ <laughs> ขำแบบชั่วร้าย <laughs> ไม่รู้ว่าขำอะไรเหมือนกัน <laughs> ขำไว้ก่อน <laughs> วันนี้จะมาทำการ รีวิวตัวละครของโบลี่ Lr แดงครับ ตอนที่ยังไม่ได้ EZA นั่นเอง ก่อนที่อีเวนต์มันจะมานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเก่งแค่ไหนนะครับ พอดีอยากให้รู้กันเพราะว่าโบลี่เนี่ย มันจะได้ EZA นะตัวนี้นะ Lr โบลี่ตัวนี้จะได้ EZA ตอนกิจกรรมไซยาเดย์ของปี 2021 นะครับ จะได้มาได้ EZA นะครับ ก็ผมน่าจะลงคลิปตอนวันไซยาเดย์พอดีแหละ แต่ว่าลงคลิปช่วงเช้านะครับ แล้วก็กิจกรรมจะมาช่วงเช้าพอดีนะครับ นั่นแหละก็เดี๋ยวจะรอเปิดกาชามันด้วย เดี๋ยวจะลงคลิปประมาณตอนช่วงเย็นประมาณ6โมงของวันไซยาเดย์นะครับ แต่วันนี้เอาคลิปนี้ไปดูก่อน เป็นคลิปของโบลี่แดง Lr ตัวเก่าที่ยังไม่ได้ EZA นะครับ เพราะว่า เวลามันได้ EZA เนี่ยมันจะเก่งขึ้นมากๆนะครับ มันจะลบจุดอ่อนของร่างที่ยังไม่ได้ EZA ทุกอย่างนะครับ ลบจุดอ่อนเพิ่มจุดแข็ง แบบเต็มที่เลยนะ จากตัวละครกากๆงอกง่อยนี่คือกลับเป็นตัวละครคีย์หลัก กลับเป็นตัวละครหลักในการทำ damage อย่างมหาศาลนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าเป็นยังไง ซึ่งผมเองเนี่ยบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มนะ ได้มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แค่ 55% เท่านั้น <laughs> คือมันหาเพิ่มไม่ได้นอก Lr ตัวก็เก่าแล้วแหละ Lr โคตรเก่าเลย แต่ว่าปลดทางเพิ่มไม่ได้ครับ ผมได้มาตอนครั้งล่าสุดนี่คือโอ้โห ตอนปีไหนวะ เป็น Lr ตัวแรกของเซิร์ฟผมเลยมั้งเนี่ยตัวเนี้ย เป็น Lr ตัวตู้กาชาเหรียญทองตัวแรกจากเซิร์ฟผมเลย ของเซิร์ฟผมเลย จริงๆตัวเนี้ย ได้มาโคตรนาน จำไม่ได้แล้วได้มาตอนไหนนานมากๆ แล้วก็ไม่ได้หาปลดเพิ่มเลยครับ ไม่ได้เพิ่มเลยนะ ก็ผมก็ใส่เป็น skill off มานะครับ เบิ้ลเวล2แล้วก็นี้ตีเข้าสีแรงขึ้น เข้าสีเหลืองแดงขึ้นนะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นลิงก์ที่อัพมานิดหน่อยนะครับ พอดีนี่คือไม่ได้คิดว่ามันจะได้ EZA ก็เลยไม่ได้อัพเท่าไหร่นะ พอได้ EZA ปุ๊บโอ้โห ต้องรีบไล่อัพแล้วแหละ เดี๋ยวคิดว่าตอนได้ EZA นี่ผมจะทำคลิปแบบว่าลิงก์เยอะด้วยแบบลิงก์เต็ม10ด้วยว่ามันจะเก่งแค่ไหนแบบว่า 55% แล้วก็ได้ EZA นะครับ นั่นแหละ คลิปนี้มาดูแบบว่าเล่นแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ นะไปลุยได้ เล่นในด่านยาวนั่นเองนะครับเป็นด่านของ Fighting Legend Goku นะครับด่านนี้เป็นด่านที่เหมาะกับมันมากๆเพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่ได้เหมาะเท่าไหร่เว้ยแต่ว่าตอนได้ EZA แล้วมันจะโคตรเหมาะเลยครับเพราะว่า โบลี่เนี่ยหลังจาก EZA เนี่ยมันจะตีชนะทางสีได้ก็ต่อเมื่อเจอศัตรูประเภทโกคู Family นะครับซึ่งด่านเนี้ยเจอโกคูเน้นๆเลยเว้ยแล้วมันคือแบบตีชนะทางสีทุก turn อะไรเงี้ยไม่จะโคตร speedrun ไปอีกนะครับสำหรับโบลี่ตัวนี้นะก็ได้เวลาโชว์ความเป็นปีศาจที่แท้จริงให้โลกได้เห็นแล้วล่ะ นะ แต่เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมสัมผัสอะไรบางอย่างแปลกๆได้ไหมครับมันมีอะไรบางอย่างแปลกๆปะ ในคลิปเนี้ยตอนเนี้ยมันรู้สึกว่า ใช่แล้วล่ะใช่เลยใช่แน่นอนอยู่แล้วเพลงไงล่ะเพลงในคลิปนี้ตอนนี้มันแปลกไม่ใช่เพลงของโบลี่เปลี่ยนเพลงบองแบงไม่เอาเพลงเหี้ยอะไรไร้สาระมันต้องเปิดเพลง Devil เว้ยเพลงปีศาจมาเปลี่ยนเพลง นี่แหละมันต้องเพลงนี้ <laughs> ข้าจะทำลายดาวดวงกูบ้ากู roleplay มากนะโบลี่นี่คือเป็นตัวละครตัวร้ายที่ผมค่อนข้างจะแบบ นับถืออะคือแม่งร้ายแบบร้ายจริงเว้ยแบบร้ายแบบ simple แล้วแม่งร้ายไปที่สุดเลยเว้ยมันแบบมันเท่ในแบบของมันน่ะ เป็นตัวละครตัวร้ายที่โคตรจะเท่อะไรก็แบบร้ายชิบหายเว้ยผมไม่ได้ fanboy โบลี่มากแต่ผมรู้สึกว่าแม่งเป็นตัวร้ายที่แบบโคตรจะดุเลยครับนะไปดูใน movie กันมานี่คือมันยำฝ่ายตัวดีทั้งเรื่องอ่ะมาตายตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยโง่ๆเลยนะครับแต่แม่งเป็นตัวร้ายที่โคตรจะเท่จริงๆตัวนี้ผมชอบดีไซน์มันมากเลยนะ ก็มาครับ turn นี้นะครับเรามี support ของทาเลสมาอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็ลิงก์ทำงานอยู่แค่3ลิงก์นะครับลิงก์กับโบลี่ซูเปอร์จะดีกว่านะ คู่ลิงก์ของมันนี่คือต้องลิงก์กับโบลี่ภาคซูเปอร์แล้วก็โบลี่สีเขียว LR จะดีสุดนะครับตรงนี้ ไม้ตายใหญ่ไม่ได้โอ้เสียดายจังเลยไม่ได้จริงเหรอเนี่ย ก็ได้วะ อย่างนี้ก็ได้ นะฮะโบลี่นะครับตอนยังไม่ได้ EC นะครับแบบว่าปกติเนี่ยมันจะไม่ได้เก่งที่เหมาะเอามาเล่นในด่านจริงจังมาก แต่นี่ก็1.7 ล้านแล้วนะเนี่ยตี1.7 ล้าน damage แบบ ไม่ได้ปลดทางแล้วเนี่ย1.7 ล้านเหรอ1.7 ล้านกับเบิร์นอีกรอบหนึ่งการันตีนี่คือ3 ล้านเนี่ยนะ ขนาดนี้แบบ 55% ยังไม่ได้ EZA มันก็ถือว่า damage โอเคเลยนะครับ damage มันก็ถือว่าแรงเลย คือ ตอนเนี้ยยังไม่ได้ EZA อ่ะ มันจะบางมากข้อเสียหลักคือมันบางแล้วก็เอฟเฟกต์ไม้ตายมันไม่ได้มีอะไรเลยไงมันมีแค่ตีเฉยๆนะครับก็จะเก่งในพวกด่านอีเวนต์ของศึกชิงเจ้า ด่าน SBR นี่คือไม่น่าจะไหวครับไอ EX SBR ไม่น่าจะไหวแต่ SBR ธรรมดาไหวอยู่นะครับ หลักๆคือตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยมันยังเก่งแค่ศึกชิงเจ้าแต่พอ EZA แม่งจะแบบ เกิดใหม่อ่ะ Beyond อ่ะแบบโบลี่ฟื้นคืนชีพภาค2อ่ะ <laughs> แม่งจะเก่งขึ้นแบบมากๆครับหนึ่งเลยคืออะไรหนึ่งเลยคือเอฟเฟกต์ไม้ตายมันเป็นการ buff AK Defense เพิ่ม 2ก็คือมันตีแรงแล้วก็ Defense เพิ่มไปอีกเพราะว่าโบลี่เนี่ย ตอนจะไม่ได้ EZA เนี่ยเวลาโจมตีไม้ตายนะครับมันจะลบ Defense ตัวเอง นะครับ <laughs> มันจะลบ Defense ตัวเองเวลาโจมตีไม้ตายแต่พอ EZA ปุ๊บตีเสร็จปุ๊บเพิ่ม Defense ตัวเองไปอีก 50% อะไรเงี้ยมันจะเก่งขึ้นมากๆทั้งแง่ของ ATK กับ Defense นะครับและอย่าลืมว่าตอน Eza Lr เนี่ย มันอัพเวล SA ขั้นเต็มเนี่ยเป็น SA เต็ม 25 ก็จะแรงไปอีกนะครับไม่ต้องแปลกใจมันจะแรงแค่ไหนมันแรงด้วยความที่ว่า stat ของ LR มัน stat สูงอยู่แล้วและคือโบลี่เนี่ย stat มันเต็มที่คือดาวลุงเนี่ย 23,000 Attack นะครับแล้วแบบ 55% นี่คือ stat 20,000 นะ stat แค่แบบ1ตัวนี้ก็ 20,000 แล้วนะถือว่าเยอะมากๆนะครับดังนั้นผมคิดว่า ถึงจะไม่ได้ปลดเส้นทางเนี่ย มันก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆเวลา EZA นะในด่านอะไรอย่างเงี้ยในด่านยาวของโกคูอะไรเงี้ยคือเวลาคุณเจอโกคูอ่ะมันจะโคตรจะเก่งเลยพอ EZA นะ ถึงคุณจะไม่ได้ปลดเส้นทางก็ตามไงเพราะว่ามันมีการตีชนะทางธาตุให้อยู่แล้วนะครับมันตีเข้าเสียอยู่แล้วแม่งโคตรจ้าบนะครับแต่ตอนเนี้ยมันก็แบบ ผมว่า damage มันโอเคแล้วเว้ย damage มันแรงมากนะ damage มันถือว่าแรงมากๆเพราะว่ามันตีเบิ้ลได้ไงรอบแรกก็ล้านกว่ารอบสองก็ล้านกว่าอย่างเงี้ย ไม้ตายใหญ่ก็2ล้านกว่าๆนะครับอันนี้คือไม่ได้ดาวลุงมันก็ลิงไม่ได้เต็มเลยนะ <laughs> แม่งแบบ ปกติมันก็ damage แรงแล้วนะ <laughs> พอ EZA ปุ๊บมันจะแรงขึ้นไปอีกหลายเท่ามากๆนะครับแม่งจะโคตรเกรียนเลยผมพูดเลยนะเกรียนมากๆนะครับ defense เท่าไหร่มาดูกันนะ นี่ฮะ defense 57,000นะครับ support 2ตัว ฟรีเซอร์กับทาเลส defense น้อยครับปกตินะฮะ ตีเสร็จบางไปอีกครับ อันนี้คือ 57,000 defense ตีเสร็จปุ๊บแม่งลดมาอีกนะประมาณสักเหลือเท่าไหร่โอ้โห 30,000 <laughs> นึกว่าตัวฟรีกล้ามซะโตเลยคือโบลี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ในเกมเนี่ยกล้ามแม่งโตแต่ defense แม่งน้อยมากๆครับ ตอนนี้คือมีตัวละครตัวใหม่ของโบลี่มาแล้วที่แบบว่ากล้ามโตแต่ defense เยอะนะคือแบบแม่งทำลายแหกกฎแห่งความเป็นโบลี่มากๆนะครับไอตัวละครตัวใหม่นะมันจะสามารถแทงได้แล้วนะครับเพราะว่าปกตินี่คือโบลี่เนี่ย แม่งแบบทุกตัวในเกมเนี้ยในตอนเนี้ยนะครับ มันจะบางมากๆนะต้อง stack ไปก่อนเช่นตัวเหลืองเนี่ยต้อง stack ไปก่อนนะครับทั้งตัวซูเปอร์ตัว LR อะไรอย่างเงี้ยต้องตีไม่ตายไปก่อนถึงจะถึกขึ้น ก็เป็นข้อเสียเล็กน้อยเหมือนกัน นี่ครับ2,400,000 damage นะฮะโอ้โห ไม่เลวนะผมมันไม่ได้เลวเลยแหละไม่ได้เลวร้ายนะ มันตีเสร็จมันเบิ้ลไปอีกอ่ะ มันจะเป็นเบโต้บู5ปีอะครับแบบเวอร์ชั่นเปลี่ยนร่างแล้วอะ มันตีหลัก2ล้านแล้วก็เบิ้ลการันตีชัวร์ๆเวลาลั่นไม้ตายไปแล้วนะครับแล้วนี่คือมันไม่ได้นับจากกระดานเลยนะมันสามารถเบิ้ลได้2ครั้งก็คือตี3ครั้งนะตีไม้ตาย3ครั้งถ้าคุณโชคดีได้ปลดเส้นทางมานี่คือแบบแม่งจะโคตรเฟี้ยวนะเวลาได้ตีเบิ้ลนะจากเอฟเฟกต์กระดานนะครับ ตี3รอบ แล้วคุณลองคิดสภาพตอน EZA อ่ะตอน EZA คือทุกครั้งที่มันทำการโจมตีอ่ะมันจะ buff ATK Defense เพิ่ม1 turn แล้วอย่าลืมมันเบิ้ลได้ตลอดมันเบิ้ลได้ชัวร์ๆแล้วจาก passive นะครับ แม่งเก่ง ผมบอกเลยว่าแม่งเก่งมากนะครับ นะไม่รู้ว่าตัวละครตัวตู้กับตัว Lr มันจะเก่งกว่ากันผมว่า Lr เก่งกว่า Lr เก่งกว่านะครับแต่ตัวตู้มันจะดีกว่า ในหลายด้านนะครับมันดูมีอะไรมากกว่าแหละผมว่าไม่รู้ดิ มันก็ดีด้วยกันทั้งคู่แหละครับแล้วก็สามารถ นำมาเล่นคู่กันได้เพราะว่าระบบชื่อซ้ำเนี่ยมันมาแล้วครับในเกมนี้นะฮะ โคตรจ้าบถ้าใครเป็นสาวกโบลี่นะถ้าใครเป็นสาวกโบลี่อ่ะผมแนะนำนะคุณควรเปิดหา ตัวกาชาตัวใหม่แล้วก็ควรจะมี Lr ตัวเก่าด้วยครับเอามาเล่นคู่กันแม่งโคตรจ้าบ นะ ก็เดี๋ยวผมจะรอทำคลิป EZA ว่า เวลามัน EZA เนี่ยแล้วก็เล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ รอมันมาก่อนซึ่งกิจกรรมมาวันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะมาวันนี้เลยไหมหรือว่ารอไปก่อนรอมัน EZA ด่านมันมาก่อนหรือยังไงนะครับต้องรอชมนะฮะ มารอบนี้เราลิงก์กับโบลี่เหลืองและภาคซูเปอร์นะครับก็ ลิงก์ทำงานอยู่เยอะไหม มีลิงก์ซูเปอร์ไซย่ากับไซย่าวอลเลอร์เลสนะครับ โบลี่นี่คือมัน จะลิงก์ไม่ได้ full มากหรือว่าเลือดไม่ได้ต่ำนะครับ เพราะว่าโบลี่นี่คือมีลิงก์หนึ่งชื่อว่าลิงก์ Berserker ลิงก์ Berserker คือลิงก์ที่ต้องเลือดต่ำก่อนถึงจะสามารถทำงานได้นะครับก็ต้องเลือดต่ำเข้าไว้ได้ อยากเลือดต่ำใช่ไหมได้เลยจะทำให้โบลี่ไม่โดนนี่แหละเลือดต่ำไม่นอนบอกเลยโดนตบมันก็โอ้โห ร้องอาร์กอะ กล้ามโตซะเปล่ากล้ามโตแต่โดนสะกิดนิดเดียวก็จุกแล้วครับเจ็บแล้ว <laughs> นะ โอเค คือมันต้องลิงก์กับ Lr โบลี่สีเขียวตัวเก่าแหละถึงจะ full link ผมว่า แต่ลิงก์ของ Lr ได้ไงลิงก์ Lr ก็ลิงก์ Berserker ด้วยเวลาเลือดต่ำนะครับ สำคัญเลยนะ เวลาได้ลิงก์ Berserker นี่คือ damage อ่ะมันจะ boost up ไปแบบมหาศาลมากๆนะฮะ คืออย่างเงี้ยตี2ล้าน1ใช่ไหม ถ้าเมื่อกี้มีลิงก์ Berserker มันจะเด้งเป็น2ล้านกว่านะ2ล้าน3อะไรเงี้ยมันจะแรงขึ้นไปอีกนะครับถ้าลิงก์ Berserker ทำงาน นะซึ่งก็คิดว่าตอนได้ EZA เนี่ย เวลาลิงก์นี้ทำงานเนี่ยไอ้ลิงก์ Berserker ทำงานเนี่ยมันจะโคตรแรงไปอีกนะ นะครับ ก็ เลือดต่ำก็ไม่ใช่ปัญหาปะเลือดต่ำเวลามันต้องต่ำกว่า 50% นะเนาะก็ใช้ตามสถานการณ์แล้วกันคิดซะว่าเป็นผลพลอยได้แล้วกันมันเลือดต่ำจะได้เก่งขึ้นนะครับก็นับเป็น เอฟเฟกต์ passive ของชาวไซย่าที่แบบว่า ปางตายแล้วจะเก่งขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> Berserker Berserker นะ ส่วนถ้าเกิดว่าจะให้ผมพูดถึงการอัพกระดานอัพเส้นทางนะครับผมก็ เชียร์ไปคิ นะครับเชียร์ไป critical สูงสุดไปเลยดีแล้วผมว่า critical ดีแล้ว นะแต่มันไม่รู้สิเอาเบิ้ลเผื่อก็ได้เนาะเพราะว่าเวลาเล่นในด่านโกคูอย่างเงี้ยมันจะตีช้าทางธาตุอยู่แล้วไงมันตีช้าทางธาตุได้ นะครับดังนั้นคือเราอัพเบิ้ลเผื่อสักเวล10อะไรนิดหน่อยก็ได้มันมีโอกาสติดหน่อยไงเวลามันติดดวงหน่อยนะเวลามีดวงหน่อยนึงเนี่ยมันจะสามารถตีเบิ้ลได้2รอบอะไรเงี้ยมันจะเก่งขึ้นไปอีกไง ก็อัพเบิ้ลมาตามก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ยังไงคุณต้องอัพ critical นำจะดีสุดแล้วผมว่าเพราะว่าการอัพ critical นี่คือมันแบบมันเหมาะกับโบลี่นะมันแบบมันตี damage ตุ้มๆไงแบบ damage รุนแรงทีเดียวไปเลยอะไรเงี้ยนะเบิ้ลก็เบิ้ลก็จริงแหละแต่แบบ มันมีให้แล้วอะ <laughs> นะแต่อัพมันติดหน่อยก็ดีครับถ้าคุณปลด2เส้นทางเนี่ย คุณอาจจะต้องอัพ critical 20แล้วก็อัพเบิ้ลตามมาแล้วค่อยไปหา skill off ใส่เพิ่มเป็นเบิ้ลทีหลังนะครับเพราะว่าผมคิดว่า critical 20ก็เพียงพอแล้วนะครับในการที่จะอัพให้มันในการตี critical นะครับ โอเคซึ่งตอนนี้คือไม่อยากให้โบลี่แดงมาโดนช่องแรกเลยว่ะ จะตายไหมเนี่ยผมว่าโอกาสตายมาแน่นอน อยากเสี่ยงไหมล่ะอยากเสี่ยงไหมไม่เอาอะ <laughs> ไม่อยากเสี่ยง ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวกูตายแน่นอนนะทีนี้ยังเลือดไม่ต่ำครับน่าได้ลิงก์ Berserker turn หน้าแหละเดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันนะครับ มาแล้วรอบนี้เรามีลิงก์ของ Berserker ทำงานแล้วนะครับ แต่หนึ่งสิ่งเลยก็คือเรื่องของ ผมลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปเลยก็คือ จุดอ่อนของโบลี่นะครับไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของความบาง นะเรื่องของคิด้วยนี่แหละคือจุดอ่อนของโบลี่ ที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันได้ไม้ตายยากเวลาลิงก์กับเพื่อนเนี่ยมันจะลิงก์ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ครับนะเราสามารถสังเกตได้ในอีเวนต์ของ ศึกชิงเจ้าเลยแหละเพราะว่าลิงก์ในศึกชิงเจ้านี่คือแบบแม่งกว่าจะเก็บลูกแก้วครบนี่คือต้องแบบต้องหาลูกแก้วเยอะๆในการเก็บที่จะได้ไม้ตายอ่ะมันได้ไม้ตายอย่างเงี้ยยากมาก <laughs> นะซึ่งอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะครับถ้าคุณมีลูกแก้วที่แบบว่าเซตมาไม่ดีพอนี่คือคุณจะได้ไม้ตายใหญ่ยากมากๆแต่ครับแต่เวลามันได้ Eza เนี่ยมันจะกบจุดนี้ไปก็คือเวลาคุณเจอศัตรูประเภทเพียวไซย่าหรือว่าไฮบริดไซย่าเนี่ยมันจะเพิ่มคีให้โบลี่ตัวนี้ครับอีก5คีนี่แหละคือข้อดีของการ Eza ของมันนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีมากๆตอน Eza นะครับแต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะเห็นไหม คือ ถึงจะมี link damage ทำงานก็จริงแต่แบบไม้ตายไม่ได้ก็จบแล้วไม้ตายแม่งไม่พอ คิไม่พอครับขาดคิอยู่ระดับหนึ่งในการจะได้ไม้ตายใหญ่ เห็นไหมนี่แหละคือข้อเสียของมันอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะครับ ทำไงดีวะเนี่ยฮะ ผีไปก่อนแล้วกันนะครับ เสียดายมากเลยที่แบบไม่ตายไม่ได้เสียดายจัดๆเลยว่ะ โบลี่จะฆ่าได้ไหมเนี่ยโบลี่เหลือง ไม่รู้เหมือนกันฮะ อย่างนี้ดีกว่าครับให้มันได้โชว์แล้วกันเดี๋ยวโบลี่เหลืองแย่งงานแม่งอีก <laughs> defense ก็ 57,000นะครับน้อยมากๆเลยโคตรน้อยครึ่งแสนเองอะ ตีเสร็จบางอีก 20,000 นะครับตีเสร็จบางอีก 20,000 นะฮะ passive มันตอนนี้คือมันนับเป็นตัวเลขครับ ไม่นับเป็นเปอร์เซ็นต์นะตอนยังไม่ได้ EZA คือจะนับเป็นตัวเลขเฉยๆ นะครับ 600,000 เมื่อกี้คือตี 1,600,000 damage นะเห็นไหมตี 1,600,000นะครับ อันนี้คือ Link Berserker ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าที่มันตีเบาเพราะว่ามัน ในนั่นไงเรียกว่าไงวะ เขาเรียกว่าอะไรวะที่มันตีเบา <laughs> เดี๋ยวก่อนความจำสั้นจะพูดว่าอะไรวะเพราะว่าคีมันไม่ได้ boost เยอะนะครับผมเก็บคีมันเต็มแม้ตายถึง2คีพอดีไงLR นี่คือเวลาเราจะได้ให้มันตีแรงขึ้นนี่คือต้องพยายามเก็บคี ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับยิ่งเก็บคีเยอะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับอันนี้คือตัวละคร LR นะเผื่อใครไม่รู้นะครับการเก็บคีเยอะนี่สำคัญต่อ damage ของมันด้วยนะครับนะนั่นแหละ ก็ โบลี่นี่คือเวลา EZA นะครับมันจะเปลี่ยนการเล่นมากขึ้นมันสามารถเล่นในด่านยาวได้นะครับปัจจุบันอย่างที่เห็นนะครับมันตี2ล้านได้ง่ายๆเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าทำยากนะครับตีหลักล้านบวกง่ายๆเหมือนกันและคือตัวละครของโบลี่ผมเองอย่างที่บอกไปเนี่ยมันไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มนะครับแล้วมันตี2ล้านได้ง่ายๆอย่างนั้นถือว่า god มากแล้วนะครับพอ EZA เสร็จ buff ATK passive เพิ่ม buff เอฟเฟกต์ไม้ตายเพิ่ม buff SA เพิ่ม ทำไมมันจะไม่แรงอ่ะ <laughs> มันก็ต้องแรงอยู่แล้วใช่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องจับตาดูมันไว้ตอนได้ EZA มันจะเก่งแค่ไหนนะครับแต่คิดว่าแน่นอนนะครับระเบิดด่านแน่นอน ก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวรอชมกันคลิปหน้าเป็นคลิปอัปเดต อีเวนต์ของไซยาเดย์นะครับน่าจะลงตอนช่วงเย็นๆช่วง6โมงอะไรอย่างนี้แหละครับนะก็เดี๋ยวรอชมกันต่อไปได้เลยนะครับก็ ถ้าหากว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบจริงๆก็ มาติดตามในแฟนเพจผมได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ มีอะไรสอบถามก็สอบถามได้ตลอดเลยครับทั้งใต้คอมเมนต์แล้วก็ใน Facebook ผมได้เลยแล้วแต่ ว่าจะเลือกเอาทางไหนนะครับถามอะไรก็ถามได้หมดนะผมตอบให้ตลอดนะครับนั่นแหละก็โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน นะ ก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวมาโชว์หนึ่งสิ่งเลยก็คือความบางของแม่ง โชว์หนึ่งสิ่งเลยคือความบางของแม่งมันจะบางแค่ไหน ผมขอใช้ที่ป้องกันไปก่อนแล้วกันนะผมว่าแม่ง ถึงจะป้องกันก็มีโดนเจ็บกันบ้างเหรอวะ เจ็บแน่นอนเจ็บไหมเจ็บแหละสีฟ้าโกคูบูเนี่ยตีแรงอยู่แล้วแหละ โอเคเจ็บอยู่ครับ ถ้าไม่ใช้ไอเทมนี่ก็โอ้โห แสนอะ <laughs> ไปครับ 2.5 ล้านครับระเบิดดาว โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฟู